วัสดี
เดี๋ยวสามสี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ
หนูชื่อน้องอะไรคะตอบก่อน
น้องพอใจค่ะเรา
หนูจะมาทำอะไรคะ
จะทำขนมให้ตัวเองกินค่ะ
แต่งหน้าคัพเค้กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เรามาเริ่มกันเลย ค่อยๆเทนะคะ
อุ้ย
เก่งจังเลยอ่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วลูก เดี๋ยวมันหกนะคะ เก่งมาก เดี๋ยวคุณแม่บีบวิปให้เอาไหมใส่วิปปิ้งครีมไหมคะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่เหรอคะ หนูจะเอาอะไรใส่บ้าง
เอาสตรอเบอรี่
คุณแม่อนุญาตใช้มือจับได้ค่ะ เอามือใส่ได้ ชึบ นี่วางงี้ดีกว่าไหม
มันหนีบ
เอาจะใช้มือจับเลยค่ะ
แต่ต้นไม้
ใส่ต้นไม้ด้วย ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งเอากีวีใส่เลยนี่
ไอ้กีวี
หงายหน้านี้ขึ้นหงายหน้านี้ขึ้นจะได้สวยๆ อะไรอีก เอาสตรอเบอรี่ใส่อีกไหม เสร็จยัง
ขนม
ใส่ช็อกโกแลตด้วย ว้าว เก่งจังเลย เสร็จยัง จะใส่ให้หมดเลยเหรอ มันก็จะไม่สวยไงคะ ตอนนี้มันจะไม่สวยค่ะ เอาส้มใส่ไหมคะ ใส่ส้มนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้เนาะ
ใส่ ตอนทำไมหนูทำสวยอ่ะ เพราะว่าหนูไปฝึกมาไงคะ
เหรอคะ
ใช่ teacher สอน
นี่เสร็จแล้ว
บ๊ายบาย
ยกถ้วยมา ยกถ้วยมาโชว์ดิ อย่าเอียง อย่าเอียง เอาวางถือใกล้ๆหน้าค่ะ